อย่าลืมเข้ามาแวะชมโครงการ Holm ได้นะคะ หรือว่าจะติดตามได้ที่เพจ Facebook นะคะ Holm HOLM ค่ะ ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาถ่ายบ้านหลังนี้กันนะครับผม
สำหรับคราวที่แล้วนะครับที่เราแนะนำวิธีการถ่ายไปแล้ว ครั้งนี้เราก็จะมาใช้เจ้า SAMSUNG Galaxy Note 10 Lite ตัวนี้นะฮะถ่ายรีวิวบ้านทั้งหมดนะครับด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวครับ มุมมอง movement และลักษณะการถ่ายทั้งหมดเลยครับว่าเราจะทำยังไงดีถ่ายท่าไหนดีแล้วมีมุมไหนบ้างไปดูกันเลยครับผมข้างนอกมันร้อนนะครับเดี๋ยวเราไปถ่ายข้างในกันก่อนนะฮะไปก็คือว่าเริ่มต้นนะครับ ถ้าทุกคนมากลางวันเนี่ยผมแนะนำให้ไปถ่ายข้างในบ้านก่อนเพราะว่าแสงในบ้านเนี่ยมันจะได้พอดี เพราะว่าหน้าต่างเนี่ยนะที่เขาเปิดไว้โฟแต่ละด้านเนี่ยแสงไม่ได้เข้ามาข้างในสวย ส่วนข้างนอกเนี่ยครับควรจะถ่ายช่วงเย็นๆสักหน่อยสัก4โมงหรือว่า5โมงอะไรตอนนี้เราก็มาอยู่ในบ้านแล้วนะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณสถานที่ก่อนนะครับขอบคุณบ้าน holm นะครับนะโครงการดีๆแบบนี้นะครับเข้ามาดูกันได้ แล้วก็วันนี้ผมจะใช้ถ่ายก็คือ SAMSUNG Galaxy Note 10 Lite ตัวนี้นะครับจริงๆแล้วการถ่ายมันมีอยู่ 2 แบบนะครับไม่ว่าจะถ่ายอะไรก็แล้วแต่นะฮะเขาเรียกว่าถ่ายภาพแบบมุมกว้าง แล้วก็มุมเจาะนะฮะมุมกว้างก็คืออาจจะเป็นมุม wide หรือว่าจะเป็นมุม normal ก็ได้แต่ว่าเห็นหมดทั้งหมดกว้างๆเลย ส่วนมุมเจาะเนี่ยตรงไหนเด็ดๆสวยๆนะเราก็เข้าไปใกล้ๆนะครับแล้วเราก็จัดการเก็บ footage อันนั้นมาจากนี่เลยนะครับมุม wide นะครับก็คือเก็บภาพรวมๆของความ OR ให้มันดูอลังการอะโซฟาแล้วก็ทีวี โซฟานะครับมุมด้านนี้ ทีนี้ที่ผมบอกอ่ะก็คือมันต้องเน้นเขาเรียกว่าระดับสายตาแล้วก็ต่ำลงมาถ้าเราทำกล้องแบบนี้ สูงกว่าระดับสายตาเนี่ย อันนี้จะทำให้บ้านนะดูเล็ก ดูเล็กแบบว่าเหมือนกับเราเป็นยักษ์อ่ะแล้วเราดูบ้านแล้วมันจะเป็นบ้านจิ๋วๆอ่ะนึกออกไหม พอนึกออกใช่ไหมมันจะเป็นแบบบ้านเด็กเล่นเลยถ้าเราอยากจะให้มันใหญ่อ่ะคือระดับสายตาแล้วก็ ต่ำลงมานิดได้ยิ่งดี อันนี้จะดูบ้านแบบโอ่โถงอลังการมากมันจะกว้างเวิ้งว้างหมดเลย ใช้เลนส์วายด้วยนะครับนี้อันนี้ผมจะเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับ นี่ ด้านนี้ เป็นด้านทีวีนี่จะแบบ ถอยออกมานะ แต่ผมจะ เป็นเลนส์วายแล้วก็สไลด์ถอยหลังมา แล้วก็สำหรับมือถือใครที่กันสั่นไม่ดีนะครับก็ให้ใช้ gimbal ช่วยนะเพราะว่ามันจะช่วยได้เยอะเลยอันนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของซอฟต์แวร์มือถือด้วยนะถ้าเกิดว่ามุมไหนที่เรารู้สึกว่ามันเจ๋งๆเนี่ยให้เราถ่ายเจาะไปเลยอันนี้ที่ผมแนะนำก็คือใช้โหมด slow motion นะครับถ้าเกิดว่าใครมีนะฮะโหมดนี้ใช้ทุกที่เลยครับที่เป็นมุมเจาะของเรานะครับก็จะถ่ายไฟนี่นะครับ นี่ แล้วไฟนี่มันสวยดี slow motion อันนี้ไม่รอดครับเพราะว่าอันนี้ปัญหาที่ต้องเจอเลยนะ มันกระพริบเห็นไหม ทีนี้จะแก้ยังไงครับ ให้ใช้โหมดปกติถ่ายแล้วควบคุมมือเอาให้ได้ก็แล้วกันนะ ผมเปลี่ยนด้านมาด้านนี้นะเพราะว่าด้านเมื่อกี้มันเห็นแอร์นะครับ โอเค ทีนี้ถ้าเราอยากจะรู้ว่าอะไรมันว้าวนะครับก็ให้เอาตัวเราเป็นหลักแหละเฮ้ยเราเจออะไรแล้วมันเฮ้ยมันแปลกตาอย่างเช่นเฮ้ย hood แบบเนี้ย สวยดีนะหลอดไฟแบบเนี้ยมันสวยดีอันไหนที่เรารู้สึกว่ามันสวยอ่ะให้เราเก็บให้หมดเลย นะถ่ายโหมด slow motion มันจะกระพริบเฉพาะตอนเจอหลอดไฟแค่บางหลอดเท่านั้นบางหลอดก็ไม่เป็นนะว่าเจอหลอดไฟแล้วมันกระพริบจะให้แก้ก็คือเข้าไปตั้งความไวชัตเตอร์ที่100นะในโหมด Pro นะแต่ถ้าเกิดว่าตั้งไม่เป็นก็ข้ามไปเก็บ footage มาแล้วมันกระพริบเยอะๆเนี่ยไม่สวยใช้ไม่ได้ทิ้งไปเลยเดี๋ยวผมถ่ายชัตเตอร์ อันนี้ผมถ่าย slow นะครับ ต่อมาผมก็จะเก็บพวกนี้ โต๊ะอาหาร โอเค ตามจุดที่มี detail สวยๆแบบนี้นะครับในแบบนี้ เก็บเลย slow motion เลยครับ ให้ลดแสงมันลงมานิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่จ้าเกินไปนะ ลองเก็บสัก2มุมนะครับ โอเคโค้งมืออย่างเงี้ยให้ภาพเนี่ยมันอยู่ ตรงกลางกล้องเสมอนะครับ ส่วนช่องทางเดินขึ้นบันไดนะครับ ต้องใช้ มุมวายนะ ใช้เลนส์วายนะ ให้มันดูกว้างขึ้นนะครับ ไปดูห้องนั่งเล่นข้างหน้ากัน นะ มุมเนี้ยมันเป็นมุมที่มันดูสบายแล้วก็อบอุ่น เพราะฉะนั้นต้องถ่ายให้เป็นระดับเดียวกับที่เก้าอี้ตัวนี้นั่ง มาแบบนี้ปุ๊บมันจะกลายเป็นเหมือนเก้าอี้ตัวนี้นั่งอยู่ที่พื้น เหมือนแบบว่าอยู่นั่งติดพื้นเลยมันจะดูเก้าอี้ตัวนี้เล็กมาก แต่ให้ดู OR มันต้อง อยู่ระดับนี้ นะตรงที่เราจะเก็บ ดีเทลเล็กๆเก๋ๆอะไรแบบนี้ ถ่ายทุกครั้งนะครับ ต้องเช็ค footage ทุกครั้งเลยครับว่าใช้ได้หรือเปล่านะฮะ แล้วก็ให้ถ่ายเผื่อไปนะครับ ถ้ารู้สึกว่ายังไม่โอเคก็ให้เราถ่ายซ้ำเพราะว่าอาจจะไม่สะดวกถ้าเราจะกลับมาถ่ายใหม่ว่าถ่ายเผื่อไปเลยนะง่ายที่สุด แต่ slow motion เนี่ยก็จะย้ำว่า ถ้าเป็นในส่วนที่ มันสว่างสว่างภาพมันก็จะดี ถ้าเหมือนมันมืดเนี่ยมันก็ noise มันเยอะเราก็ต้องใช้ไฟช่วยไปแต่ถ้าเกิดเราไปจุดที่มันมืดกันแล้ว ให้ทำยังไงผมมีไฟเตรียมมาด้วย1ตัว อุปกรณ์เสริมอีกหนึ่งอันนะครับของเราก็คือไฟนะครับตรงนี้เราจะไม่ส่องเข้าไปตรงๆนะครับ สมมติเราจะถ่ายด้านไหนเงี้ยสมมติผมจะถ่าย ตรงนี้ ผมก็จะเปิดเข้าผนังแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ แสงมันจะธรรมชาติ แล้วตรงนี้ก็จะสว่างขึ้น เราจะไม่ส่องอย่างนี้นะ ไม่เอานะ ไม่ได้ ไปขึ้นไปข้างบนกัน ส่วนบันไดนะครับ จะถ่ายยังไงให้สวยนะครับ ต้องสไลด์กับราวบันไดครับ อันนี้คือเทคนิคเลยสุดยอดมาก เราจะสไลด์ขึ้นหรือลงก็ได้นะครับ เพราะว่าแอปที่เราใช้เนี่ยสามารถย้อนเวลาได้นะครับ และสำหรับถ้าเกิดว่าการจะรูดราวบันไดนะครับ แล้วมันหนืดมันฝืดอย่างเงี้ยผ้ารอง นี่ลื่นปืดลื่นปืด นะฮะแล้วก็การตกแต่งของบ้านหลังนี้นะครับ คือข้างในมันแตกต่างจากคราวที่แล้วอ่ะ คือคราวที่แล้วมันจะดูแบบว่าอบอุ่นสีอ่อนหวานๆครอบครัว แต่คราวนี้เขาตกแต่งแบบว่าโทนสีเข้มๆเท่ๆเหมาะกับคนที่ มีความแบบขรึมๆมาดูแบบม่านนิ่งๆขรึมๆเท่ๆผมว่าอันนี้เหมาะมากสไตล์แบบนี้เจ๋งเลย ฮะแล้วก็ด้วยความห้องนี้ที่มันเป็นกระจกบานเลื่อนแบบนี้เราเข้าไปแล้วมันโฟลว์เราก็ต้องถ่ายให้มันเห็นว่า มันเป็นบานกระจก แล้วมันทะลุเข้าไปเห็นความโฟลว์ข้างใน ผมก็จะให้มันเห็นติดขอบตรงนี้ด้วยนะ ครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายจากข้างในแล้วก็สไลด์ตัวออกมาแต่ว่าสำคัญนะตอนถ่ายทุกครั้งเราจะเดินมันต้องย่อนะ ท่านินจานะครับ เพราะว่าหัวเข่ามันต้องนิ่มนะเพื่อช่วยกันสั่นของมันนะให้กันสั่นมันทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็มาเก็บรายละเอียดกันนะครับ เรามาเก็บโคมไฟตรงนี้ โคมไฟตรงนี้มันเท่ดี อยากได้สักสองมุมเก็บไว้ ไปเรามาดูห้องนอนใหญ่กัน ในห้องนี้มันอาจจะมืดสักหน่อยเราต้องใช้ไฟช่วยนะครับแต่ว่าในห้องนอนหลักเนี่ยคือไม่ต้องเลยเพราะว่าแสงมันสว่างมากเลย เก็บด้วยเลนส์วายนะครับแพน สำหรับห้องนี้ตรงไหนบ้างที่เรารู้สึกว่าเท่นะ ชุดโคมไฟตรงนี้ก็เท่นะ detail ที่เขาจัดตั้งไว้นะ shelf ตรงนี้แบบว่าสวยดีนะกับองค์ประกอบเล็กๆน้อยๆตรงนี้ รู้สึกว่ามันดูผ่อนคลายสบายดี ถ้าแสงข้างนอกมันกวนนะมันย้อนแสงเกินไปนะเอาลงมาสักหน่อยผมชอบผนังแบบเนี้ย มันดูเท่ดี เพราะนั้นอันเนี้ยสำคัญไม่เหมือนที่อื่นต้องเก็บ ผมอยากจะให้เห็นด้านผนังในนิดเดียวแล้วก็เห็นด้านนี้เยอะผมเลยได้กลับกล้องไปไว้ด้านในให้มันใกล้ผนัง ที่พลาดไม่ได้นะครับโคมไฟสวยๆแบบนี้นะจัดไปนะเก็บไปนะอย่าให้พลาดนะ สโลว์ได้นะนี้ไม่กระพริบนะครับ ผมจะใช้ถ่ายแบบนี้แบบหมุนนะเพราะว่ามันไม่มีที่ให้โคจรเยอะ รูปร่างมันสมมาตรกันหมด ต่อมาจะเป็นห้องแต่งตัวห้องนี้มันค่อนข้างจะมืดนิดนึงถ้าไม่ใช้ไฟอันนี้ มันก็จะแบบ มันอาจจะมี noise นิดนึงอ่ะมันก็เลยจำเป็นต้องใช้ลืมนะอย่าส่องตรงๆนะ หลบมานิดนึง จะได้ไม่เข้ากล้อง ถ้าไม่เข้ากล้องก็จะเป็นเข้าสวยนะครับ <laughs> เล่นอยู่อ่ะ เฮ้ยอันนี้ไม่ได้เป็นกระจกนะเทคนิคการหลบกระจกนะครับตรงนี้ก็จะเป็น มีห้องแต่งตัวตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายตรงนี้ก่อนเพราะว่ามันมีกระจกสะท้อนผมก็ต้อง แอบมาตรงนี้นิดนึง แล้วผมจะ เอากล้องเนี่ยลงมาให้ต่ำกว่าระดับที่มันจะไปเจอบนนี้เห็นไหม ด้านนี้เป็นกระจกเงานะครับคือถ้าผมยืนถ่ายเงี้ยเห็นตัวเองแน่นอน ผมยังไงผมไม่ต้องหลบลงมาอยู่กับพื้นนะครับลองเช็คระยะดูนะครับว่าไม่ให้มันโผล่ ตรงนี้ในห้องนี้มาเก็บรายละเอียดห้องนี้กัน นี่เลยบ้านใหญ่ไหม รายละเอียดของห้องน้ำอยู่ตรงไหนอยู่ตรงสุขภัณฑ์อยู่ตรงดีไซน์ของมันอย่างเช่นดีไซน์ตัวนี้ ฝักบัวเท่ๆอย่างนี้ พลาดไม่ได้ เก็บ slow ก่อนแล้วกันมุมแคบแล้วเดี๋ยวผมจะลองมุมกว้างอีกทีนึง ห้องต่อไปนะครับก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับแต่ว่าห้องนี้ ขนาดมันจะไม่ใหญ่มากเพราะนั้น ก็ที่สำคัญก็คือหลักๆก็คือต้องใช้เลนส์วายถ่ายนะแล้วมันค่อนข้างจะครึ้มๆนิดนึงต้องเอาไฟเข้ามาเหมือนเดิม นะฮะ ใช้ไฟแบบนี้ โอ้ โห มีพี่เด่นอยู่ในนี้ด้วยนะ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ โอเค ต่อไปเรามาเก็บ detail กัน นี่ เป็นกระจกบานใหญ่นี่ เคล็ดลับก็คือนั่งถ่ายนั่นเอง หรือใครยืนถ่ายได้ <laughs> เก่งไปแล้วนะยืนถ่ายได้เนี่ย เพราะตอนนี้นะครับก็คือในบ้านเนี่ยเราเสร็จแล้วเรียบร้อยข้างนอกก็จะแสงสวยพอดีเลยแสงซอฟต์ลงมาพอดีไปเราไปถ่ายข้างนอกกัน นี่นะครับผมเจอมุมที่แบบว่า แสงมันสวยอะเพราะว่าแสง warm ข้างในมันทะลุมาแล้วข้างนอกมันไม่จ้าเกินไปไหมเราถ่ายแล้วเรารู้สึกว่ามีความสะท้อนที่มันเป็น layer ข้างหน้าแล้วก็เหมือนกับเราแบบมองทะลุเข้าไปข้างในอีกทีนึงอะบรรยากาศมันเป็นบรรยากาศคงโทนสวยมากต้องเก็บไว้ โอเคไหมเดี๋ยวเราถ่ายข้างบ้านนี้ในห้องตรงนี้มันสวยนะครับ ครับตอนนี้ แดดมันก็กำลังลงพอดีเลยนะครับแล้วถ้าเกิดเราถ่ายตัวบ้านแล้วเกิดมีแสงพระอาทิตย์ตกลำไรแล้วมันแทรกขึ้นมาด้วยเนี่ยโอ้โหนี่สวยมากเลย
และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเทคนิคการใช้มือถือ
ครับ
Samsung Note 10 Lite ถ่าย
อันนี้ก็คือเทคนิคถ่ายล้วนๆเลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ก็คือมีความเท่อยู่
ครับ
ส่วนหนึ่งเขาใช้ส่วนประกอบของน้ำตาลครีมแล้วก็ดำ
ครับ
นะมันก็เลยทำให้บางส่วนเนี่ยมันจะมืดเราเลยต้องใช้ไฟช่วยนิดนึงนะครับ
ครับ
แล้วก็อย่างเมื่อกี้เลยแสงข้างนอกกำลังดีเราถ่ายในบ้านก่อนแล้วก็ถ่ายข้างนอก
ครับ
มีใครเดินไปแวบ <laughs> ถ่ายข้างนอกบ้านมันก็จะเห็นแสงพระอาทิตย์ตกกำลังสวยเพราะว่ากลางวันมันจ้าเกินไป
<laughs> ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Follow ทำยังไงก็ได้ให้มันขึ้นหน้าของเพื่อนๆนะครับ
ครับผม เพราะว่าอย่างถ้าเกิดว่าเป็นคลิปที่สอนการตัดต่อเนี่ยจากแอปเนี่ยก็เอาง่ายๆว่าก็มีค่อนข้างเยอะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นคลิปที่สอนถ่ายจากมือถือเนี่ยเอาง่ายๆว่าของเราก็เน้นเรื่องนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครมาติดตามเราเนี่ยก็จะได้ครบไปเลยทั้งการตัดต่อจากแอป
ครับ
KineMaster นะครับแล้วก็เทคนิคต่างๆในการจัดไฟแล้วก็เทคนิคของการเคลื่อนกล้องการถ่ายการใช้โทรศัพท์มือถือในการถ่ายโดยเฉพาะเลย
ถ่าย
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้ประโยชน์ไปพอสมควรถ้าเกิดว่าใครมีบ้านสวยๆนะหมู่บ้านสวยๆใครเป็นเจ้าของหมู่บ้านหมู่บ้านสวยๆเนี่ยอยากให้เราไปถ่ายก็ลองติดต่อกันเข้ามาดูก็ได้เราจะไปลองถ่ายดูว่าบ้านเป็นหลังบ้านหลังใหญ่มีโรงรถมีอะไรที่มันแตกต่างไปมีสระว่ายน้ำอะไรแบบนี้
ครับ
เราก็ อยากไปช่วยเหมือนกันอยากไปแจมเพื่อทำ คอร์สให้กับคนที่มาเรียนของเราคนที่เป็น FC ในเพจของเรานะครับ
ครับ
ยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้แล้วก็สำหรับวันนี้เราก็ขอ
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
ลาไปก่อนครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ <laughs> ไม่ถึง <laughs>